อรุณสวัสดิ์ครับ ท่านผู้ชมช่วงนี้ก็สายๆแล้วนะครับ 8:15 น.นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปข่าวประจำวันแล้วก็ผลฟุตบอลสโมสรโลก นะครับผมย่างเข้าสู่วันที่ 3 นะครับ ก็ จะ นัดแรกเนี่ยจะเตะกันจนถึงวันพรุ่งนี้ครับ วันพรุ่งนี้ครับก็จะจบ วันพฤหัสนะครับ ก็จะจบนัดแรกก็จะขึ้นนัดที่ 2 เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลตั้งแต่วันแรกกันเลยนะครับผม ก็ตามด้วยข่าวสารบ้านเมืองต่างๆ นานานะครับ ที่กำลังคึมพำกันอยู่ ทุกมุมโลกเลยว่างั้นเลยฮะ ก็กลุ่ม A อันไอนะครับ ที่ลงฟาดแข้งในนัดแรกก็เสมออินเตอร์ไมอามี่ นำทีมโดยเมสซี่ไป0-0นะครับ แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกโอ้โหสุดยอดจริงๆครับถล่มโอ๊กแลนด์ซิตี้จากนิวซีแลนด์ไป10-0นะครับในกลุ่ม C กลุ่ม B นะครับเนี่ยแชมป์ UCL นะครับปารีสแซงต์แชร์แมนหรือ PSG นะครับถล่มแอตเลติโกมาดริดไป4-0เอ๊หลังๆมาเนี่ย มาดริดเนี่ย เริ่มแผ่วอะไรประมาณนี้ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆครับแอตเลติโกมาดริดจริงๆเนี่ยบอลแกร่งมากเลยนะครับแกร่งมากเลย พาเมรัสจากบราซิลนะครับเสมอกับปอร์โต้ไป0-0อีกหนึ่งคู่ของกลุ่ม A กลุ่ม B อีกหนึ่งคู่นะครับโบตาโฟโกจากบราซิลนะครับพบกับซีแอตเทิลเจ้าภาพเอาชนะไปได้2-1นะครับโบตาโฟโก จากลอนดอนเชลซีนะครับตัวแทนจากอังกฤษนะครับเอาชนะ LAFC นะครับ2-0นะครับ แล้วก็ เป็นของกลุ่ม D นะครับเชลซีกลุ่ม D แล้วก็โบคาจูเนียร์นะครับจากอาร์เจนตินานะครับ เสมอกับเบนฟิก้าจากโปรตุเกสไป2-2ของกลุ่ม 4 เมื่อวานนี้ครับฟลาเมงโก้นะครับ เอาชนะเอสเปรันจากตูนิเซียไปได้2-0ฟลาเมงโก้ในจากบราซิลนะครับเป็นของกลุ่ม D และกลุ่ม F นะครับ ฟูมิเนเซ่นะครับเสมอกับดอร์ทมุนด์ไป0-0ลิเวอร์พูลจากอาร์เจนตินานะครับของกลุ่ม E เนี่ยเอาชนะอุราวาเรสไป3-1คู่นี้ไม่เหนือความคาดหมายนะครับ กลุ่ม F นะครับกลุ่ม F อีกหนึ่งคู่อุนซานฮุนไดนะครับแพ้ให้กับมาเนโรดีจากแอฟริกาใต้ไป0-1ส่วนขณะนี้กำลังแข่งขันอยู่ เริ่มได้ประมาณ10กว่านาทีแล้วล่ะมอนเตเร่จากเม็กซิโกนะครับยังเสมอกับอินเตอร์มิลานงูใหญ่จากอิตาลีไป0-0อยู่แต่รอผลอีก10โมงน่าจะ รับทราบผลนะครับ ก็ทำให้ตารางคะแนนอัปเดตดังต่อไปนี้เลยครับ มาดูที่กลุ่ม A นะครับ ได้ทีมละ1แต้มนะครับเสมอ 0-0 ทั้ง2คู่เลยครับ อันไอจาก อันอาลีนะครับขออภัยจากอียิปต์นะครับมี1แต้มอินเตอร์ไมอามี่1แต้มปอร์โต้1แต้มพาเมรัสจากบราซิล1แต้มนะครับ กลุ่ม B นะครับเปเอเชนะครับนำเป็นที่1อยู่นะครับเอาชนะแอตเลติโกมาดริดมา 4-0 ก็เก็บ3แต้มสบายๆไปนะครับนู่นบอลแกล้งนะครับ โบตาโฟโกก็3แต้มนะครับซีแอตเทิลแล้วก็แอตเลติโกมาดริดอยู่ที่3และที่4นะครับของกลุ่ม B กลุ่ม C นะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่ถล่มโอ๊กแลนด์ซิตี้ไป10-0มี3แต้ม เบนฟิก้าและโบคาจูเนียร์นะครับ มีทีมละ1แต้มนะครับจากการเสมอกันไปนะครับ2-2โอ๊กแลนด์นะครับ ที่4นะครับนะแพ้ 10-0 โอ้โหสกอร์นี้เนี่ยเป็นสกอร์ที่ ไม่เคยได้เห็นบ่อยๆนะครับนานๆได้เห็นทีในบอลระดับโลกอย่างเงี้ยกลุ่ม D นะครับฟลาเมงโก้3แต้มนะครับเชลซี3แต้มนะครับส่วน LAFC แล้วก็เอสเปรัน0แต้มอยู่ครับนะแพ้นัดแรกมา ริเวอร์เพลทนะครับของกลุ่ม E มีอยู่3แต้มนะครับแล้วก็รอผลจากมอนเตเรเม็กซิโกและอินเตอร์มิลานนะครับณขณะนี้ยังเสมอกันอยู่ 0-0 15 นาทีแล้วแหละอุราวาเรสอยู่ที่สุดท้ายนะครับ กลุ่ม F มาเนโรดีจากแอฟริกาใต้นะครับที่เฉือนเอาชนะอุนซานฮุนไดมา1-0นำเป็นจ่าฝูงอยู่ส่วนดอร์ทมุนด์และฟูมิเนเซ่ทีมละ1แต้มนะครับจากการเสมอกัน0-0ของเมื่อวานนี้ครับ นี่คือ วันที่3นะครับของนัดแรก ก็ วันนี้ครับวันนี้5 ทุ่ม ไล่ไปจนถึงตี 2ตี 5แล้วก็18 นาฬิกาจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นของกลุ่ม G แล้วก็กลุ่ม H นะครับ รอรับชมเทนอาโนนะครับที่จะลงฟาดแข่งกับอันฮิลานจากซาอุดิอาระเบียนะครับนะ แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะพบกับวีแดด AC จากโมร็อกโกปาซูก้าเม็กซิโกพบกับอาร์บีซาบวกออสเตรียนะครับแล้วก็อัลไอนะครับจาก UAE พบกับยูเว่นะครับ จากอิตาลีนะครับวันพรุ่งนี้ คู่นี้มันเลยครับ ก็ติดตามรับชมรับฟังกันไปเรื่อยๆนะครับนี่คือสรุปของวันที่18ก็แล้วกันนะครับ ข่าวสารบ้านเมืองนะครับอย่างเงี้ยเอาที่บ้านเราก่อนนะไทยกับกัมพูชาไทยกับเขมรนะครับ เขมรเนี่ยฮุนเซนตัดไฟตัวเองเลย <laughs> ตัดไฟตัวเองน็อกดาวน์ตัวเองเลยแล้วก็ ไป ค้าข่าวว่าไปซื้อไฟจาก เวียดนามโอ้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแอดมินคิดว่าไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเห็นว่า generator ปั่นไฟ มันจะได้สักเท่าไหร่ก็ ไอ้ generator ปั่นไฟมันก็ต้องใช้พลังงานของน้ำมันเนาะดีเซลนะเข้าไปอัดในเครื่อง generator ให้ปั่นไฟออกมา ก็ด่านไทยตม.ไทยแล้วก็นำโดยแม่ทัพภาค2บอกว่า ใครที่เป็นพนักงานของคาสิโน ไม่ให้เข้าไปไม่ให้เข้าไปในแผ่นดินกัมพูชาถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้ว แล้วก็อเมริกาเนี่ยบอกว่า มันมีบริษัทหนึ่งนะ อะไรฮุนวันนี่แหละ ที่เกี่ยวกับการฟอกเงินในระดับโลกมาถึงตรงนี้เลยอะไรประมาณนี้เส้นทางการเงินไปตรงนั้นจริงๆนะใครจะฟอกเงิน สีเทาให้เป็นสีขาวไปที่นั่นว่าอย่างนั้นนะครับ ก็อเมริกายังให้โอกาสนะไปแก้ไขมาไม่งั้นก็จะไม่ให้กัมพูชาเข้าเมืองอะไรประมาณนี้ก็อาจจะมีมาตรการต่างๆออกมา ก็ว่าอยู่ฮุนเซนมันไม่ อยากได้หรอกปราสาทสามปราสาทเนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไร กบข่าว หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ก็ติดตามข่าวสารกันไปเรื่อยๆนะครับส่วนในทหารตามชายแดนอย่างเงี้ยก็ยังต้องตึงไว้ครับต้องตึงไว้นะครับ นักการเมืองจะว่าไปใครจะไป อะไร1 ต่อ 200,000ก็ว่าไปแต่ทหารใช้ต่อ1 ต่อ 50,000เนี่ยมาปั้งยิงมาเลยอะไรประมาณนี้ว่าอย่างนั้นนะครับนี่พูดถึงตามแม่ทัพภาคที่2ท่านว่าไว้อย่างนั้นต้องให้กำลังใจนะครับต้องให้กำลังใจ ทหารแม่ทัพภาค2นะครับ ท่านก็จะเกษียณใน30 กันยาเนี่ยเชื่อว่าคนที่จะขึ้นมาแทนเนี่ยฮึมฮัมฮึมฮัมมากกว่า ท่าน คนเดิมเนี่ยท่านภูสินท่านเนี่ยครับ ท่านแม่ทัพคนปัจจุบันนี้แน่นอนนะครับคาดว่า กัมพูชาลำบากแน่นอนนะแอดมินคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าในหลายๆอาเซียนชาติอาเซียนเนี่ยก็ไม่น่าจะเอาด้วยนะครับสังเกตดูว่า ทหารไทยเราเนี่ยร่วมรบฝึกกับมาเลเซียเอยอินโดนีเซียเอยหรือสิงคโปร์เอยอะไรประมาณนี้ครับ เอามาร่วม ฝึกซ้อมรบกัน ไม่ว่าจะเป็นทางน้ำทางทะเลหรือว่า ทางบกนะครับก็ คาดว่าจะบีบ ทางกัมพูชาเป็นนัยยะ ประมาณนี้ครับทางการไทยก็เรียกทูตต่างประเทศมารับทราบว่าเราไม่ได้ตัดไฟเราไม่ได้อันนั้นนะแต่กัมพูชาเขาทำเองเพราะว่า กัมพูชาเนี่ยรับหลังเขาจะไปพูดว่าทางไทย ไปตัดนะอะไรประมาณนี้จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเป็นอย่างเงี้ยมันไม่น่าคบนะครับ แหมก็ประมาณนี้ครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วเดี๋ยวเราจะติดตามข่าวสารบ้านการเมืองแล้วก็ฟุตบอลไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ